สวัสดีครับชาวโลก วันนี้ผมจะมาพูดถึงคำสั่ง Google Now on Tap วิธีการใช้นะครับ ก็แค่กดปุ่ม Home ค้างไว้ จากนั้น Google จะทำการสแกนทั้งหน้าจอให้เราเลยว่ามีตัวหนังสืออะไรบ้าง แล้วก็จะดึงข้อมูลนั้นออกมา search นะครับ มันเพิ่มความสะดวกสบายกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปนั่ง Copy แล้วก็แปะ Copy แล้วก็แปะนะครับ โอเคคำสั่งนี้นะครับจะต้องเป็น Android version 6.0 Marshmallow นะครับ ที่สำคัญเนี่ย ปัจจุบัน Google ไทยยังไม่ support นะครับ ก็เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีการก็คือไปที่ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนภาษาตรงภาษาและการใส่ข้อมูลตรงนี้ เปลี่ยนจากภาษาไทยตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษ United States นะครับ เพียงเท่านี้คำสั่ง Google Now on Tap ก็จะใช้ได้ทันทีนะครับผม เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างวิธีการใช้แล้วกันนะครับ ปกติแล้วก็ตัวหนังสือเยอะๆ ก็คงจะมีอยู่ใน Line ในอีเมลอะไรพวกนี้นะครับ ใน Facebook ผมเอาเป็นในอีเมลแล้วกัน วิธีการนะครับก็กดปุ่ม Home ค้างไว้อย่างที่ได้บอก Google จะทำการสแกนหน้าจอทางหน้าจอนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันเจอตัวหนังสืออะไรมันก็สแกนมาให้เราหมดเลย แล้วก็เราก็นำไปใช้ได้เลย สมมุติว่าผมเปิดเว็บไซต์นี้เลยนะครับ นี่ มันก็จะสะดวกสำหรับเรามาก ไม่ต้องไป Copy Paste ต่างๆ เราลองมาดูอีกนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการสแกนหน้าจอนี้นะครับ เราก็กดปุ่ม Home ค้างไว้เท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าเกิดตัวหนังสือมันเยอะ เราอยากจะ search ตรงเฉพาะตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นแท็บข้างล่างนะครับ เลือกตัวที่เป็นนิ้วชี้ตัวนี้นะครับ มันจะทำการ convert ภาพทั้งหมดให้เป็นตัวหนังสือนะครับ จากนั้นเราก็แค่คลิกนะครับ เราจะทำการไฮไลท์หรือค่อยๆ คลิกได้เลย แล้วมันก็มีให้เลือกว่าเราจะทำอะไร เช่นเราจะ search ด้วย Google Now อีกทีหนึ่งแล้วก็กดไปที่ไอคอน Google Now นะครับ มันก็จะทำการ search ให้เราได้เลย โอเค ต่อมานะครับ เวลาเราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จะเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือคีย์บอร์ดเราก็จะเป็นภาษาอังกฤษไปด้วย ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะ add ภาษาไทยเข้ามานะครับ หรือใช้วิธีง่ายๆอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็หาช่องพิมพ์ 1 ช่องนะครับ จากนั้นก็ไปดึงคีย์บอร์ด ตัวนี้นะครับ ไปเปิดคีย์บอร์ดขึ้นมานะครับผมเอาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ไปกด select keyboard นะครับ แล้วผมก็ไปเลือกคีย์บอร์ดที่ install เอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีภาษาไทยมีภาษาอังกฤษให้เลือกด้วย ก็จะสะดวกสบายมาก สำหรับคนที่เปลี่ยนภาษาอังกฤษแล้วยังใช้ไม่ได้นะครับ เราลองมาที่แท็บตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Setting จากนั้นไปดูที่คำสั่ง now on tap นะครับว่าเราได้ไปปิดมันอยู่หรือเปล่านะครับผม ถ้าเกิดปิดก็ไปเปิดมันเท่านี้เองก็ใช้ได้แล้ว บ๊ายบาย